นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองกดนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้ และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง อันนี้ก็คือสภาพของสื่อมวลชนที่ยังคงปักหลักรอ การปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็ ไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวว่าที่หายตัวไป อย่างลึกลับแต่อย่างใดนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามนะฮะคุมตัวพลเอกจุมพลมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อสอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือ และตรวจร่างกายจากคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ โดยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมสอบปากคำเปิดเผยว่าในคดีรุกพื้นที่ป่าอุทยานทับลานมีผู้เกี่ยวข้องนะฮะที่สามารถตรวจพบได้ขณะนี้5คนมอบตัวแล้ว3คนรวมพลตำรวจเอกจุมพลเป็น4รายอยู่ระหว่างการหลบหนีอีก1รายซึ่งหากพบผู้เกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมส่วนในคดีอื่นๆนะครับก็จะดำเนินคดีทั้งหมด หากพบว่ามีการกระทำความผิดนะฮะสำหรับการประกันตัวของพลตำรวจเอกจุมพล ในวันนี้นะครับให้เป็นดุลพินิจของศาล นะที่ช่วงบ่ายวันนี้ทางคณะของท่านพลตำรวจเอกศิวราเนี่ยจะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลเนี่ยขออำนาจศาลจังหวัดนครราชสีมาฝากขังผลัดที่1นะฮะโดยนำตัว ไปทางเครื่องบินที่กองบินตำรวจนะฮะในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งทางทีมงานของ PPTV ของเราก็ได้รับอนุญาตในการติดตามคณะการเดินทางของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะ ส่วนผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับอีก2คนก็คือพลตำรวจตรีพงเดชภูมิจิตรนะครับรองขออภัยครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับรวมถึงนางชยานิตพิสิทธิ์ทวานิชภรรยานะได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็เป็นภาพแค่แวบเดียวนะครับในการ ที่เจ้าหน้าที่กองปราบนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลนั้นลงมาจากรถตู้ของตำรวจ ผ่านเข้าไปยังห้องสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยคอมมานโดนะฮะชุดควบคุมฝูงชน เข้านำแผงเหล็กมากั้นสื่อมวลชน แล้วก็ขอความร่วมมือนะฮะไม่ให้เข้าสัมภาษณ์หรือเข้าพูดคุย กับผู้ต้องหา เพียงแค่ก่อนหน้านี้นะครับได้แค่พูดคุยกับทางด้านรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับก็คือท่านพลตำรวจเอกศิวรานะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ ทำการสอบสวนให้แล้วเสร็จก่อนนะฮะและรวมถึงการตรวจสุขภาพร่างกาย และช่วงบ่ายวันนี้ฮะก็จะนำตัวไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาต่อไป นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับแล้วยังไงก็ นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว ย้อน อากาศมองนี่เลย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว ย้อน อากาศมองนี่เลย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว ผมย้อน อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง ตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ย้อน ไปแล้ว ผมย้อน อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง อันนี้ก็คือสภาพของสื่อมวลชนที่ยังคงปักหลักรอ การปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็ ไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวว่าที่หายตัวไป อย่างลึกลับแต่อย่างใดนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามนะฮะคุมตัวพลเอกจุมพลมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อสอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือและตรวจร่างกายจากคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจโดยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมสอบปากคำเปิดเผยว่าในคดีรุกพื้นที่ป่าอุทยานทับลานมีผู้เกี่ยวข้องนะฮะที่สามารถตรวจพบได้ขณะนี้5คน มอบตัวแล้ว3คนรวมพลตำรวจเอกจุมพลเป็น4รายอยู่ระหว่างการหลบหนีอีก1รายซึ่งหากพบผู้เกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมส่วนในคดีอื่นๆนะครับก็จะดำเนินคดีทั้งหมด หากพบว่ามีการกระทำความผิดนะฮะสำหรับการประกันตัวของพลตำรวจเอกจุมพล ในวันนี้นะครับให้เป็นดุลพินิจของศาล นะที่ช่วงบ่ายวันนี้ทางคณะของท่านพลตำรวจเอกศิวราเนี่ยจะนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลเนี่ยขออำนาจศาลจังหวัดนครราชสีมาฝากขังผลัดที่1นะฮะโดยนำตัว ไปทางเครื่องบินที่กองบินตำรวจนะฮะในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งทางทีมงานของ PPTV ของเราก็ได้รับอนุญาตในการติดตามคณะการเดินทางของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะ ส่วนผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับอีก2คนก็คือพลตำรวจตรีคงเดชพรหมวิจิตรนะครับรองขออภัยครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับรวมถึงนางชยานิตพิสิทธิ์ทวานิชภรรยานะได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็เป็นภาพแค่แวบเดียวนะครับในการ ที่เจ้าหน้าที่กองปราบนำตัวพลตำรวจเอกจุมพลนั้นลงมาจากรถตู้ของตำรวจ ผ่านเข้าไปยังห้องสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยคอมมานโดนะฮะชุดควบคุมฝูงชน เข้านำแผงเหล็กมากั้นสื่อมวลชนนะแล้วก็ขอความร่วมมือนะฮะไม่ให้เข้าสัมภาษณ์หรือเข้าพูดคุย กับผู้ต้องหา เพียงแค่ก่อนหน้านี้นะครับได้แค่พูดคุยกับทางด้านรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับก็คือท่านพลตำรวจเอกศิวรานะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็คงต้องรอให้เจ้าหน้าที่ ทำการสอบสวนให้แล้วเสร็จก่อนฮะและรวมถึงการตรวจสุขภาพร่างกาย และช่วงบ่ายวันนี้ฮะก็จะนำตัวไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาต่อไป นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับแล้วยังไงก็ นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศต้องปลดหนี้เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้ และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศต้องนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้ และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศต้องนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้ และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้ เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศต้องนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง นี่ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับ
ไปแล้ว อากาศมองนี่เลย
ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากถูกดำเนินคดีบุกรุก ป่าพื้นที่อุทยานทับลานจังหวัดนครราชสีมาพร้อมแจ้ง4ข้อหาหนักก่อนหน้านี้และถูกให้ออกจากตำแหน่งข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากมีการกระทำผิดวินัยร้ายแรง